คณะกรรมการธรรมาภิบาลตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดแนวทางสอดส่องให้กธจ.สอดส่องการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยสอดส่องทุกแผนงานโครงการของจังหวัดและส่วนราชการในจังหวัดแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดรวมทั้งแผนงานโครงการตามนโยบายของรัฐบาลคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้วจึงได้ดำเนินการลงพื้นที่สอดส่องแผนงานโครงการและกิจกรรมในจังหวัดสระแก้วโดยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่ติดตามโครงการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและโครงการพัฒนาและเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดสระแก้วในเขตพื้นที่อำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงจำนวน สาม โครงการ หนึ่ง โครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลติกคอนกรีตถนนร่วมใจพัฒนาตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วดำเนินการโดยเทศบาลตำบลตาพระยา สอง โครงการก่อสร้างถนนลาดยางผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีตถนนสายบ้านทับไทยจุดตชดศูนย์สี่หมู่ที่หนึ่งบ้านทับไทยตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลทับไทยและ สาม โครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนลูกรังทางหลวงท้องถิ่นสกทหกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหมู่ที่ สิบสอง บ้านหนองสโหนตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองม่วง วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอิทธิพลช่างกลึงดีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ เก้า เป็นประธานประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้วครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสระขวัญชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่สอดส่องโครงการศูนย์กระจายสินค้าพืชพลังงานทดแทนของเทศบาลตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์ร่วมกับกธจ.สระแก้ว วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่สอดส่องแผนงาน โครงการและกิจกรรมในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็น และอำเภอเขาฉกรรจ์ จำนวน สี่ โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการเสริมผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต บ้านซับนิยม หมู่ที่ สอง ถึงบ้านซับพลู หมู่ที่ แปด ตำบลวังน้ำเย็น เสริมผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ที่ถนนเทศบาลเลี่ยงเมืองสายสหกรณ์ฝั่งตะวันตกสกทหนึ่งสามศูนย์หนึ่งเก้า บ้านซับนิยม ดำเนินการโดยเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น สอง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่ สี่ บ้านโนนสมบัติ ซอยสะหลวง ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน สาม โครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอลฟัลติกคอนกรีตสายแยกบ้านท่าผักชี ถึงบ้านท่าเต้น ช่วงที่ สอง ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลพระเพลิง สี่ โครงการก่อสร้างถนนพร้อมวางท่อระบายน้ำ ซอยเทศบาล ยี่สิบ ชุมชนสันติสุข ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่สอดส่องแผนงาน โครงการ และกิจกรรม ในเขตพื้นที่อำเภอคลองหาด จำนวน สาม โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการปรับปรุงถนนลาดยางจากผิวทางแคปซิลมาเป็นผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต สายทางบ้านเขาพึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลคลองหาด สอง โครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายบ้านวังเดือน ห้า หมู่ที่ เก้า ถึงบ้านไกลนคร หมู่ที่ สอง ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลซับมะกรูด สาม โครงการก่อสร้างถนนลาดยางผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีต หมู่ที่ เจ็ด บ้านหนองไผ่ ถึงหมู่ที่ แปด บ้านคลองวังจิก ตำบลไซเดี่ยว อำเภอคลองหาด ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไซเดี่ยว วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่สอดส่องแผนงาน โครงการ และกิจกรรม ในพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์ จำนวน สี่ โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นแบบถนนทางข้าม หมู่ที่ ห้า บ้านวังดารา อำเภอวังสมบูรณ์ ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลวังทอง สอง โครงการถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายสหกรณ์ หมู่ที่ สอง ถึงหมู่ที่ สี่ ทิศตะวันตก หมู่ที่ สี่ ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ สาม โครงการซ่อมแซมสร้างถนนลาดยางผิวแอสฟัลติกคอนกรีต สายบ้านคลองทราย หมู่ที่ แปด ถึงบ้านคลองหวาย หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว สี่ โครงการส่งเสริมพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ กลุ่มผู้ผลิตเมลอนและพืชผักบ้านวังซับ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ ดำเนินการโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว